สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับการตรวจสอบสถานะเกษตรกรนะคะ จะมีกี่ประเภทเช็คสิทธิ์รับเงินเยียวยา 15,000 บาทนะคะ ก็จะมีกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง การยางแห่งประเทศไทย และก็กรมหม่อนไหมนะคะ ก็มาฟังกันนะคะว่าจะมีเกณฑ์การขึ้นทะเบียนอย่างไรนะคะ ก็เพื่อรับเงินเยียวยา 15,000 บาทนี่เอง หรือว่าเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนนะคะ จากมาตรการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกร 15,000 บาทนั้นนะคะ ยังมีตัวเลขเกษตรกรอีกกว่า 1 ล้านรายนะคะ ที่จะต้องปรับปรุงข้อมูลบัญชีเกษตรกร รวมถึงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรใหม่ด้วย เพราะยังไม่เคยขึ้นทะเบียนมาก่อน ถึงแม้จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ทั้งนี้จะต้องมีการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ทั้ง 2 กลุ่ม เพื่อให้เข้าเกณฑ์การรับเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนนั่นเองค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 63 ถึงเดือนกรกฎาคม 63 นี้นะคะ โดยข้อมูลหลักเกณฑ์สำหรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ จะต้องเป็นไปตามคำนิยามเกษตรกร คือบุคคลธรรมดาที่ประกอบอาชีพเกษตรกร และนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ในการประกอบอาชีพเกษตร รวมถึงได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนตามระเบียบค่ะ ส่วนนิยามของคำว่าครัวเรือนก็คือบุคคลเดียว หรือหลายคนที่พักอาศัยอยู่ในบ้าน หรือสถานที่เดียวกัน และจัดหาหรือใช้สิ่งอุปโภคอันจำเป็นแก่การครองชีพ ร่วมกันนะคะกำหนดให้1ทะเบียนบ้านเป็น1ครัวเรือน โดยแยกหลักเกณฑ์ตามหน่วยงานดังต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือการทำนาทำไร่อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกัน 1 ไร่ขึ้นไป 2. การเพาะปลูก หรือการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือการเพาะเห็ดหรือการปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งรวมกัน 1 งานขึ้นไป 3. ปลูกไม้ผลและก็ไม้ยืนต้นนะคะ หรือการปลูกสวนป่า หรือว่าปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่ารวมกัน 1 ไร่ขึ้นไป และมี 50 ต้นขึ้นไปนะคะ 4. การปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นแบบสวนผสมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่ารวมกันอย่างน้อย 1 ไร่ และก็มี 50 ต้นขึ้นไปค่ะ 5. เลี้ยงแม่โคนม 1 ตัวขึ้นไป 6. การเลี้ยงโคกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งรวมกัน 2 ตัวขึ้นไป 6. นะคะ การเลี้ยงสุกรแพะหรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมกัน 5 ตัวขึ้นไป 8. การเลี้ยงสัตว์ปีก 50 ตัวขึ้นไป 9. การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 10. การทำนาเกลือสมุทร 1 ไร่ขึ้นไป 11. การปลูกหม่อน การเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งรวมกัน 12. การเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจและเกษตรอื่นๆนะคะ 13 ก็คือการประกอบเกษตรอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าหลายอย่างรวมกันนอกเหนือจากหลักเกณฑ์ 12 ข้อ และมีรายได้ตั้งแต่ 8,000 บาทขึ้นไป สามารถขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้นะคะ มาดูกรมปศุสัตว์นะคะ ก็คือ 1. การเลี้ยงแม่โคนม 1 ตัวขึ้นไป 2. การเลี้ยงโคกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งรวมกัน 2 ตัวขึ้นไปนะคะ 3. การเลี้ยงสุกร แพะ หรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกัน 5 ตัวขึ้นไป 4. การเลี้ยงสัตว์ปีก 50 ตัวขึ้นไป 5. กรณีจำนวนที่สัตว์เลี้ยงไม่เป็นไปตามเกณฑ์ ต้องมีการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นร่วมด้วย ไม่น้อยกว่า 1 ชนิดนะคะสำหรับกรมปศุสัตว์ มาดูที่กรมประมงนะคะ ก็จะมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทบ1นะคะ เช่น ฟาร์มเลี้ยง โรงเพาะฟัก ที่ทะเบียนเกษตรกรยังมีอายุอยู่นะคะ 2. เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ทำการประมงก็คือทบ3ก็ได้แก่ ทะเบียนชาวประมงภาคสมัครใจ ทะเบียนเจ้าของเรือนประมงพื้นบ้าน ทะเบียนผู้ได้รับอนุญาตทำการประมง ทะเบียนผู้ได้รับอนุญาตทำการประมงพื้นบ้าน ตามม174 แห่งพรก.การประมงพ.ศ. 2558 นะคะ ทะเบียนคนประจำเรือนประมง ทั้งเรือประมงพาณิชย์ และก็เรือประมงพื้นบ้าน แรงงานไทยนะคะ ที่ทะเบียนเกษตรกรยังมีอายุอยู่ 3 นะคะ เกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้ทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน ตามมาตรา 175 แห่งพรก.การประมง พ.ศ. 2558 4. เกษตรกรได้จดแจ้งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในการจับสัตว์น้ำในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน 5. ทะเบียนผู้จดแจ้งการประกอบกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมในพื้นที่ตามประกาศของคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดตามมาตรา 77 พ.ศ. 2558 นะคะ และก็ 6 การทำนาเกลือสมุทร1ไร่ขึ้นไป แล้วก็มาดูกรมหม่อนไหมกันบ้างนะคะ กรมหม่อนไหมก็จะมีคุณสมบัติหรือว่าหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้คือ 1. การปลูกหม่อนไหม การเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันนะคะ 2 ก็คือ ใบหม่อนสดเพื่อจำหน่ายใบต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่า 1 งานหรือ 250 ต้นขึ้นไปนะคะ 3. ใบหม่อนเพื่อทำชาหม่อนต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่า 1 งานหรือ 250 ต้น 4 นะคะ หม่อนผลสดต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่า 1 งาน หรือ 25 ต้นนะคะสำหรับหม่อนผลสด 5 นะคะ ใบหม่อนสดเพื่อเลี้ยงไหมหัตถกรรมต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่า 1 งานหรือ 250 ต้นขึ้นไป 6 นะคะ ใบหม่อนสดเพื่อเลี้ยงอุตสาหกรรมต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่า 1 ไร่หรือ 375 ต้น สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงไหมต้องมีห้องเลี้ยง โรงเลี้ยงไหม พร้อมอุปกรณ์การเลี้ยงไหมครบนะคะ และก็เกษตรกรผู้ทอผ้าไหมต้องมีกี่อย่างน้อยกี่นะคะ อย่างน้อย1ตัวก็คือ ตัวที่ใช้ทอไหมนะคะ พร้อมอุปกรณ์การทอไหมครบนะคะ โดยมีกี่เป็นของตัวเองและหรือเป็นกลุ่มนะคะสำหรับการยางแห่งประเทศไทยนะคะ 1 ผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นเจ้าของผู้เช่าหรือผู้ทำสวนยาง และก็คนกรีดยาง ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับผลผลิตจากต้นยางในสวนยางนั้น 2 นะคะ ผู้ขอขึ้นทะเบียนสามารถขอขึ้นทะเบียนได้ณที่การยางแห่งประเทศไทย หรือสถานที่การยางแห่งประเทศไทยกำหนดในพื้นที่สวนยางตั้งอยู่ หากมีสวนยางหลายแปลง และอยู่ต่างพื้นที่กัน ให้ไปขอขึ้นทะเบียนในพื้นที่ตามที่ตั้งแปลงหลักนะคะ หรือแปลงที่มีพื้นที่มากที่สุด 3. เกษตรกรชาวสวนยางพาราต้องมีสวนยางตั้งอยู่บนพื้นที่ที่ตนเองมีกรรมสิทธิ์ หรือว่าสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือเป็นผู้เช่าหรือผู้ทำยาง หรือว่าคนกรีดยางในสวนยางดังกล่าวนะคะ 4. กรณีคนกรีดยางให้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนได้ณที่ทำการการยางแห่งประเทศไทย หรือสถานที่การยางแห่งประเทศไทยกำหนดในพื้นที่สวนยางที่ตั้งอยู่เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีหลักเกณฑ์ของหน่วยงานอื่นๆ เช่น สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ที่มีกำหนดการขอจดขึ้นทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อย ตามพรบ.อ้อยและน้ำตาลทราย พ.ศ. 2527 และการขอจดทะเบียนเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ตามพรบ.อ้อยและน้ำตาลทราย 2527 นี้นะคะ รวมถึงการจดทะเบียนสถาบันไร่อ้อยเป็นต้น ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย อีกทั้งยังมีหลักเกณฑ์อื่นๆของยาสูบนะคะ ก็คือ การยาสูบแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูข้อมูลได้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตร กรมหม่อนไหม กรมปศุสัตว์ กรมประมง การยางแห่งประเทศไทย หรือว่าอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ ที่มีเกณฑ์การขึ้นทะเบียนใหม่นะคะ ก็ได้กล่าวมาแล้วนะคะว่าแต่ละกรมจะมีจำนวนที่ดินทำกินหรือว่าการเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ มีกี่ตัวพื้นที่กี่ไร่ มีต้นไม้กี่ต้นขึ้นไปนะคะสำหรับกรมหม่อนไหมก็จะแยกแยะเป็น ส่วนออกอยู่แล้วจากไม้ผลไม้ประดับของเกษตรกรนะคะ ก็คือเกษตรกรหมายถึงกลุ่มที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองค่ะ ก็มีหลายๆอย่างนะคะ ถ้าหากใครนะคะที่สนใจการขึ้นทะเบียนว่าเราหรือว่าตัวเองนั้นนะคะ เข้าเกณฑ์หรือไม่ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรจะบอกชัดเจนนะคะว่าแต่ละ ชนิดแต่ละพืชแต่ละสัตว์นั้นนะคะ จะบอกไว้ชัดเจนว่าต้องมีจำนวนกี่ตัวกี่ไร่หรือว่ากี่งานขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ อย่าลืมนะคะ ทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียว 1 ครัวเรือนต่อ 1 ทะเบียนบ้านเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถขึ้นเป็น 2 ทะเบียนได้นะคะสำหรับ 1 ทะเบียนบ้านนั้นนะคะ อันนี้ก็คือพูดถึงผู้ที่ทำเกษตรกรรม แต่ไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็ไปขอขึ้นได้นะคะ ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ก็จะได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาท หรือเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนนั่นเองค่ะ ก็จะเข้าเกณฑ์อยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับการผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นั่นเองค่ะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ